สำหรับคัดเศษนี้เป็นคัดเศษแนะนำครูผู้สอนเพราะว่าครูผู้สอนในระหว่างตอนตอนแต่ก่อนที่จะออกแบบนี้เพราะว่าก่อนนี้ให้คำแนะนำนี้ก็รู้สึกว่าท่านที่ทำได้แล้วก็มาเป็นครูกันจะนั้นระเบียบปฏิบัติอาจจะไม่สม่าเสมอกันแล้วก็บางท่าน บางทีก็อาจจะเผลอไปเหมือนกันเพราะว่าความเป็นครูนี่มีความสำคัญมากครูจะต้องรู้จักรักษารม์ของตัวเองไว้เป็นปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งทานศีลภาวนาคำว่าทานการให้ศีลเป็นการรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย แล้วก็ภาวนาคือการเจริญรู้จักว่าอัตภาพร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราในประการต่อไปครูจะต้องรักษากำลังใจของตนเองไว้เป็นปกติแล้วครูจะต้องมีอารมณ์แจ่มใสอยู่เสมอโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งในด้านมิปัสนายานคือเรียกว่าการไม่ ไม่สนใจในด้านของขันห้าคือร่างกายอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ถ้าว่าครูมีศีลสมาธิปัญญาไม่สมบูรณ์ก็จะทําให้สิทธิ์ขาดความสมบูรณ์ไปด้วยแล้วก็บประการที่สองถ้าครูมีความไม่สมบูรณ์แบบในจิตครูก็อาจจะสาสอนสุกสิทธิผิดไปซะด้วยแต่การสอนผิดนี่เป็นโทษหนัก เพราะเเรื่องของปรมัตถบารมีความจริงกำลังใจของคนนี่มีความสำคัญมากถ้ายิ่งเรามีความละเอียดมากเพียงใดในด้านของธรรมะโทษก็ปรับมากเพียงนั้นอย่างคนที่ทำหยาบคนที่มีอาการหยาบมีความประพฤติไม่ดีก็เขาปรับโทษน้อยส่วนจุกจิกเขาจะไม่ปรับ ถ้าอยู่ระมากับเมื่อเด็กกับผู้ใหญ่เด็กทําความผิดมีโทษน้อยกว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทําความผิดมีโทษมากกว่าเด็กทั้งนี้เขาถือว่าผู้ใหญ่เป็นผู้มีความสมบูรณ์ในความเป็นคนต้องรับผิดชอบทุกอย่างตัวอย่างเราจะเห็นได้ว่าในสมัยมะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นดาบท ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบ,บรมสุคตเดินไปอยู่ในปา่าเห็นแมเห็นสระน้ำใสมีดอกบวัวสวยสะอาดสมเด็จพระบ,บรมมโลกกันนาจ,จนึงได้ลงอาบน้ำในสระเวลาจะขึ้นมาก็คิดว่าดอกบวัวในสระซึ่งไปในปา่าเป็นของไม่มีเจ้าของ จะควรแก่การนำไปบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะขึ้นจากน้ำจะได้เด็ดดอกบัวมาสองสามดอกหวังจะนำไปบูชาพระพุทธเจ้าในตอนนั้นเองก่อนจะขึ้นก็ปรากฏว่ามีเทวดาท่านหนึ่งซึ่งรักษาป่าอยู่ในบริเวณนั้นเป็นลูกศิษย์ของท้าวเวสวรรณ แล้วก็มีอำนาจในการรักาษาสระนั้นด้วยจึงได้สแสดงตัวให้ปรากฏร้องบอกว่าขโมยขโมยหรือว่าโจรผู้รักดอกบัวสมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าเวลานั้นทรงเป็นพระโพธิสัตว์หันไปเห็นเข้าถามว่าใครเป็นคนขโมยแต่ว่าดาวนั้งก็บอกว่าท่านนั่นแหละเป็นคนขโมย พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตัดถามว่าก็คนอื่นเขานาไปตั้งเยอะแยะทําไมจึงไม่เป็นขโมยนี่ฉันจะนาไปบูชาพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่งรี่รียการหนึ่งสระนี้ก็เป็นสระอยู่ในป่าหาเจ้าของไม่ได้ทําไมเราจึงเป็นขโมยแต่ว่าดาวนั้นยังบอกว่าสําหรับคนอื่นเป็นคนที่มีอารมณ์หยาบ มีจิตบาปจะเป็นปกติย่อมไม่ปรับเป็นโทษสำหรับท่านนี่เป็นพระโพธิสัตว์แล้วการนำดอกบัวไปนี่จะถือว่ามนุษย์ไม่เป็นเจ้าของก็จริงแหละแต่ถ้าว่าเราเป็นผู้รักษาสาและเป็นผู้รักษาป่าในเขตนี้ท่านมีกำลังใจดีใกล้จะบริสุทธิ์และมีจิตหวังจะสงเคราะห์มนุษย์ให้มีความสุข ในเมื่อถ้ามีกําลังใจสูงในด้านธรรมะเราก็ต้องถือว่าท่านปิ่งขโมยถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่ถูกปรับแต่ท่านก็ต้องถูกปรับในฐานะที่เราเป็นผู้ผู้รักษาเขตนี้เป็นนั้นว่าเมื่อเจนจากันดีแล้วเทวรดาก็อนุญาตข้อนี้ถอคอยถือเป็นอุทาหรณ ว่าถ้าเราสอนธรรมะที่มีอารมณ์สูงสุดได้แก่ศินสมาธิปัญญาแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสอนนี้เป็นการสอนด้านวิชาสามหนื่องโดยพัญญาหกแต่ความจริงอภิัญญาเราไม่นำมาหมดนำมาเฉพาะมโนชิติอย่างเดียวก็จริงและ แต่ได้ว่าธรรมะส่วนนี้หนักมากและก็สูงมากในพระพุทธศาสนาย่อมสามารถทำคนให้เป็นพระอริยเจ้าได้โดยง่ายเพราะว่าสามารถหาพยานได้ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เจ้าบ้านก็บอกว่านรกไม่มีเปรตไม่มีสุรกายไม่มีเทวด,ดาไม่มีพรหมไม่มีสวัสดิ์นิพานสูน แต่ว่าศูนย์หรือไม่ศูนย์มีหรือไม่มีเราสามารถจะสักาสอบสวนได้โดยการความประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนดันั้นการสอนแบบนี้จึงเป็นแชร์การใช้กำลังใจที่สูงสุดและเป็นธรรมะที่ละเอียดครูผู้สอนยิงต้องไม่ประมาทในตนเอง ถ้ายังคิดว่าตัวดีอยู่ก็จงอย่าสอนเขาเพราะคนที่มีความรู้สึกว่าตัวดีก็คือคนเลวมีความประมาทพระพระเจ้าทรงสอนไว้ว่าอัปมาเดนะสัมบาเดธาซึ่งแปลเป็นใจความว่าท่านนั้นหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ในขณะใดเรายังมีความประมาดอยู่ขณะนั้นเราก็เลวในจุดหนึ่งพระพุทธเจ้าทัลว่าบุคคลใดรู้ตัวว่าเป็นผ่านบุคคลนั้นพระองค์ทรงกล่าวว่าเป็นบัณฑิตคําว่าผ่านแปลว่าโง่บัณฑิตแปลวงง่าเป็นผู้รู้ดปงนั้นว่าถ้าคนใดมีความรู้สึกตนว่าตนเองยังโง,โง่อยู่ คนประเภทนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสว,ว่าคนนั้นเป็นคนฉลาดตัด้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าคนโง่จริงๆก็ไม่เลยไม่รู้ตัวว่าโง่ไม่มีปัญญาพิจารณาอารมณ์ของตนเองถ้าคนฉลาดเขาจะมองจุดตามความเป็นจริงไว้เสมอว่าสิ่งที่เรารู้นี่อะไรบ้างที่เรายังไม่รู้ เวลานี้เราเป็นพระอรหันต์แล้วหรือยังถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ก็สแสดงว่าเรายังรู้จริงในเรื่องขอันห้าไม่ได้ดันั้นการสอนอย่าสอนนอกรูนอกทางแล้วก็จงอย่าแนะนําธรรมะเกินกว่าจุดที่เราจะต้องปฏิเขาะจะต้องปฏิบัติอย่าไปอธิบายธรรมะในขณะที่เวลาที่คน นักปฏิบัติกำลังสนใจจิตเฉพาะเราจะอธิบายได้โดยเฉพาะกิจที่เราจะเพึงสอนจุดเดียวเท่านั้นถ้าไม่เข้าใจว่าจะสอนแบบไหนเอาตัวอย่างย่งยอๆที่สอนกับคณะจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่สองมกราคม2523เอามาอ่านเอามาฟังดู ว่าการแนะแนวแบบนั้นเน่เขาทำกันยังไงแล้วก็ประการที่สองประการต่อไปก็ได้แก่จงอย่าใช้อารมณ์เร่งรัดแล้วก็จงอย่าใช้วาจาที่ไม่สมควรเพราะว่าอารมณ์เร่งรัดก็ดีวาจาที่ไม่สมควรก็ดีเป็นการไม่สมควรไม่เหมาะสมกับครูผู้สอนธรรมะ เพราะว่าธรรมะจะต้องทำใจบุคคลให้มีความชื่นชมแล้วก็มีความเบาใจในการปฏิบัติการเร่งรัดเป็นการผิดเพราะว่าการกระทำแบบนี้ปปฏิบัติแบบนี้เป็นเรื่องของทางใจโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่ปยะโคยานก็ดีมโนโมยิทธิก็ดีเป็นของหนัก เขาปฏิบัติกันมาเป็นสิบสิบปีไม่สามารถจะทำได้แล้วก็ตายก็น,น,นับไม่ทวนแล้วถ้าเราจะมาเร่งรัดคนที่ไม่เคยปฏิบัติมาในการก่อนโดยใช้เวลาเพียงแค่สิบนาทีเศษเศษซึ่งเราได้ให้เขารับฟังแล้วก็ทำจิตสงัดอารมณจิตอาจจะยังไม่เรียบตอนนี้ครูผู้สอนจะต้องเป็นคนฉลาด แล้วก็จะต้องรู้อารมณ์จิตของลูกศิทธิ์การรู้อารมณ์จิตของโลกศิษธินั้นให้อาจิตจับองค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก่อนที่จะเข้าไปฝึกลูกสิษธิ์อันดับแรกตัดขันห้าขัตนเองเซยก่อนคลายมานะความถือตัวถือตนเอาจิตจับปนิพนานเป็นอารมณ์ให้เห็นพระพุทธเจ้าทรงแจงทรงแจ่มใสชัดเจน ไปน้อมใจการท่านแล้วก็ขอมอบภาระในการสั่งสอนสิทธิ์ให้เป็นภาระของพระองค์จะถืออารมณ์ของตอนเองเป็นสำคัญในผิดถนัดเพราะว่าหนึ่งเรายังไม่เป็นพระอรหันต์โดยการณีสองท่านที่เป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่ใช่สัพพัญญวิสัยคำว่าสัพพัญญวิสัยนี่หมายถึงว่ารู้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ไม่รู้ ถึงแม้พระรหัน์เองยังรู้ทุกอย่างไม่ได้ในเมื่อเรายังไม่เป็นพระรหันเราจะรู้ทุกอย่างยังไงโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งกำลังใจของสิทธิ์นี่เรารู้ไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเราเกาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอาศัยบาร,รมีของพระองค์แล้วต้องเกาะจริงๆเห็นจริงๆเชื่อพระองค์จริงๆมอบภาระให้เป็นหน้าที่ของพระองค์จริงจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่จะเข้าไปแนะนำสิทธิ์ขณะที่เราทำจิตสงัดโดยใช้เวลาสิบนาทีเสร็จเสรตอนนี้ควรยารัตนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าให้เห็นพระองค์ว่าประทับอยู่ในเสียงกล่าวของเราก็ดีเห็นว่าองค์ทรงบะบรากายคุมร่างกายเราทั้งหมดก็ดี ดูจิตใจแล้วดูพระรูปพระชฉงพระองค์งสมเด็จพระจอมไตรในอกของเราให้ใสสว่างจัดแล้วมอบหน้าที่ในการสอนเป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จประสงค์สวัสดิโสภาพเวลานั้นเราจะมีความรู้สึกจุดหนึ่งว่าบางทีเราอาจจะคิดว่าการสอนสิทธิเราต้องสอนแบบนี้แต่รมอย่างนี้ก็ไม่ควรจะทำ พราะว่ากายวิการถือว่าเป็นเรื่องของตนเองไม่ต้องกําหนดจิตไว้อย่างใดทั้งหมดว่าจะเราจะสอนแบบไหนก่อนจะไปมอบภาระหน้าที่นี้เป็นหน้าที่พระองค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสดาแล้วท่านจะสอนแบบไหนเป็นภาระของท่านอันนี้ก็ถ้าทำได้จริงจะปรากฏอย่างนี้ บางทีก่อนจะสอนเราอาจจะนึกว่าเราควรจะสอนตามแนวนี้แนวนี้แต่ว่าเวลาเริ่มสอนข้นจริงๆวาจาที่เรากล่าวออไปมันไม่ตรงกับอารมณ์ที่เราคิดไว้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จงอย่าฝืนว่านั่นเป็นภาระหนะ้าที่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและอย่านั่นสิท์จะเข้าใจ จะมีความเข้าใจดีแล้ก็อีเวระการหนึ่งเราให้เวลาลุกสิษย์ใช้เวลาน้อยมากเกินไปเป็นเวลาเพียงแค่สิบนาทีเสร็จในการรวบรวมกำลังใจตอนนี้ท่านหลายจงเข้าใจว่าบางคนที่มาฝึกอาจจะชำนาญหรือเครเชี่ยวชาญหรือว่าคล่องมาในด้านหุ่นยนด้านอื่นมาก่อน คือว่าการใช้คำภาวนาย่อมไม่เหมือนกันนี่เป็นเครื่องโต้เถียงในด้านกำลังใจในเมื่อใช้คำภาวนาไม่เหมือนกันกำลังใจมันก็จะแย่งคำภาวนาเก่ากับคำภาวนาใหม่จะแย่งกันน,นหมายความว่าจิตดวงหนึ่งจะภาวนาแบบนี้ที่จุดหนึ่งของจิตมันก็คิดจะภาวนาแบบเก่า อารมณ์ของเขาจะต้องต่อสู้กันการทรงกำลังจิตที่เป็นสมาธิก็ไม่เกิดแต่การแบบนี้เกิดขึ้นถ้าเราเข้าไปแนะนำสิทธิถ้าสิทธิ์ไม่สามารถจะทำจิตให้เข้าถึงจุดที่เราต้องการได้โดยการแนะนำเบื้องตน้นถ้าไม่เข้าใจให้ดูคำแนะนำฟ้องคณะ เขานจังหวัดสมุทรปราการเป็นต้นเหตุเมื่อแนะนำเรื่องสองวาระเขาไม่สามารถจะทำได้ก็จงให้กำลังใจแก่นักปฏิบัติว่าถ้ากำลังใจยังไม่สงัดสมาธิยังไม่สงควรก็คอยภาวนาไว้ก่อนแล้วสักครู่หนึ่งจะย้อนมาแนะนำใหม่ แล้วเราก็เดินไปหาคนอื่นต่อไปให้เวลาเขาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่การเร่งรัดนี่รู้สึกว่ามีได้รับข่าวอยู่เสมอๆว่าครูผู้สอนนีมักจะเข้าไปเร่งรัดสิทธิ์ถ้าเร่งรัดเกิดขึ้นมันก็มีอาการกลุ่มเหมือนกับเราที่มีกำลังน้อย ไม่สามารถจะยกของขึ้นได้เพราะกําลังไม่ถึงการเพราะกําลังกายยังไม่สมควรแต่ก็มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาบังคับเราให้ยกให้ได้เราจะทําแบบไหนนอกจากจะทําไม่ได้แล้วเกิดอาการกลุ้มถอาการกลุ้มเกิดขึ้นกําลังกายกําลังใจมันก็ตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าการจเจริญพระกรรมฐาน ้ากำลังใจตกเพราะว่าครูเร่งรัดเกินไปนี่ผลร้ายจะมีกสิทธิ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลร้ายก็มาจากครูผู้สอนอันนี้ต้องจำอย่าบีบบังคับอย่าเร่งรัดอย่าขคขินต้องเอาตัวเองเป็นสำคัญเป็นเครื่องยอมรับเป็นตัวอย่างว่าเรากว่าจะทำได้ขึ้นมาเนะี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้าความเข้าใจของเรายัางไม่สมบูรณ์แบบก็หมายความว่าเรายัางไม่เป็นพระอรหันต์ท่นี้ถ้าไปหาพระอรหันต์พระอรหันต์นั่นก็ต้องบอกว่าเราเองก็ยังเป็นผู้ไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่าพระอรหันต์เองก็สามารถให้พระกรรมฐานผิดกับพนัคคณสิทธิ์ผูปปฏิบัติก็ได้ท้งนี้ไม่สามารถจะรู้อารมณ์ใจของเขาได้จริงๆ ตัวอย่างพระสารีบุตรซึ่งเป็นอากสาวกฝ่ายขวาเป็นผู้มีปัญญามากยังให้กรรมฐานกับพระลูกชายในช่างทองพลาดจากอารมณ์เดิมของเขาดัางนั้นบรรดาครูทั้งหลายจงจำไว้และจงรักษาปฏิปทานนี้ไว้ว่าเรายังเป็นผู้รู้ไม่จบ ผู้ที่รู้จบจริงๆก็คือพระพุทธเจ้าถ้าเรายังยังไม่เป็นพระอรหันต์ด้วยแล้วจงมีความเข้าใจในตนเองว่าเรายังหยาบเกินไปความบกพร่องของเรายังมีมากทุกอย่างให้เป็นภาระหน้าที่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบราการหนึ่งผู้มาฝึก บางทีทรงชานหนักเกินไปสำหรับทิฏฐิขุยานเื่การเข้าก้าวขึ้นเบื้องต้นเป็นอารมณ์ของทิพฐิขุยานเป็นขั้นนั้นการที่ยะใช้จิตในขั้นทิพจิขุยานนี้จิตใช้กำลังเพียงแค่อุปจาระสมาธิไม่ถึงฌานสมาบัติ แล้วก็มีบุคคลส่วนมากที่เข้ามาฝึกมม่จะมาจากสนักอื่นเจริญพระกรรมฐานดีแล้วจิตทรงชาสงัดลึกเกินไปต้องค่อยๆแนะนำพยายามคลายอารมณ์เสียจิตก้าวเท่าตั้งถึงชาเน่เป็นของดีเขาตั้งมาก่อนแล้วเป็นของดีเพราะจิตจะได้ทรงตัวได้มากในเมื่อคลายเข้ามาถึงอุปจารสมาธิจิตจะทรงตัวได้นาน แต่ว่าในช่วงที่ต้องการรู้นี่แนะนำเขาว่าเราต้องการอารมณ์แค่อุปจารสมาธิคืออารมณ์แบบสบายสบายเท่านั้นถ้าเขายังคลายตัวไม่ได้ก็บอกว่าเขาพยายามทําตามนั้นไปก่อนเราก็เดินไปหาคนอื่นแล้วก่อนที่จะไปก็ให้ความหวังกับเขาไว้ว่าผลเรื่องการปฏิบัตินี่ท่านมีหวัง แต่ว่าที่ยังไม่ได้เพราะกับท่านยังไม่เข้าใจเท่านั้นพยายามสร้างความเข้าใจรักษากำลังใจให้สบายสายทำอารมณ์เบาๆให้เป็นสุขเราก็ไปสอนคนอื่นต่อไปแล้วก็ให้ความหวังว่าอีกสักครู่หนึ่งจะมาหาท่านได้ก็มีจุดหนึ่งว่าการแนะนำกันนี่ก็ต้องเป็นคนเรื่องทิ้งกันมาเหมืนกันอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าว่าเนื่องถึงกันก็นกนหมย่ยมความเคยสร้างสมบรตมีร่วมกันมาในการก่อนอันนี้เป็นเรื่องหนักมากถ้าว่าเราไม่เคยสั่งสมบรตมีร่วมกันมานี่สอนเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่องไม่ใช่ว่าท่านพู้นั้นไม่ดีแต่เ,เพียงว่าเราไม่รู้กำลังใจกันเหมือนกับคนที่ไม่เคยอยู่ด้วยกัน แต่ว่าจะรู้ได้ยังไงถ้าเป็นแม่ครัวพ่อครัวว่าคนนี้ต้องการอาหารรสประเภทใดเขาจึงจะมีความสุขต้าว่าเราจะทำอาหารเป็นที่ถูกใจของเขาเราก็รู้ไม่ได้บางเออนอาหารไปตรงกับลิ้นที่เขาพอใจรสที่เขาพอใจเขาก็กินอร่อยอิ่ม ีนบังเอิญให้อาหารเขาที่เรานึกว่าดีแต่ไม,ไม่ไม่เป็นที่ถูกใจของคนบริโภคมันก็ไม่เป็นเรื่องเขาก็กินไม่ลงก็สักแต่ว่ากินลงไปเท่านั้นนี่เรื่องใหญ่ฉะนั้นการสอนจึงต้องยึดอ,องค์บาร,รมีเขาอง,องสมเด็จพระจอมไตรไว้เป็นเหตุอย่าทิ้งพระพุทธเจ้าอย่ารู้อย่าสร้างความรู้ของเองตัวเองเป็นสําคัญ ครูผู้สอนสิทธิ์เราจะไม่ได้ฉชยได้ถ้าว่าใช้กำลังใจไม่ถูกไปเร่งรัดสิเกินไปก็ดีใช้คำขู่เห็นว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ต้องทำให้ได้ในเวลานั้น,น,นเวลานี้ก็ดีหรือว่าไปสอนธรรมะนอกรีดนอกรอยจากอารมณ์ของการปฏิบัติก็ดีครูประเภทนี้จะทราบได้ทันทีว่าท่านปนนี้ไม่ได้อะไรเลย แต่ก็สอนไม่ตามประเพณีที่เคยแจ้งคำแนะนำมาเท่านั้นในบริการหนึ่งครูผู้สอนจะต้องมีอารมณ์ละเอียดเพื่ออารมณ์ละเอียดนี่ไม่ใอะไรคือเราปกติเราจะต้องเป็นผู้มีศินบริสุทธิ์ถ้าเรามีแค่ศินห้าบริสุทธิ์ก็อย่าลืมว่าอารมณ์ของเรายังอยู่ในการชั้นต่ำมาก ถ้าเรามีสินแปดบริสุทธิ์เป็นปกติก็ชื่อว่ามีรมขั้นกลางถ้าเป็นครวิความรู้สึกในทางกายไม่สนใจทางกายจริงๆมีความมั่นคงในประพุทธธรรมพระส,สงค์ไม่ทนงตัวว่าเป็นผู้พิเศษแต่เป็นผู้รู้ดี แล้วก็มีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตใจบรรเทาความรักในระหว่างเพศความโลภความโกรธความหลงหรือว่าถ้าสูงขึ้นไปจนั้งอารมณ์ใจหมดความโกรธหมดความลำคานหมดความมังคานไม่มีความผูกพันกับเพศเห็นเรื่องของเพศเป็นเรื่องจืดจืดมันก็นดาดที่ไร้ค่า ไม่มีความปรารถนาในเรื่องเพศถูกเขานินทาว่าร้ายใส่ความใจมีความสุขอย่างนี้ชื่อว่าเป็นครูได้พอสมควรอารมณ์คุณใจเรามีอารมณ์ใจพอสมควรยังไม่ดีเป็นว่าครึ่งหนึ่งของครูครึ่งหนึ่งของครูชันดี แต่ครูชั้นดีจริงๆก็ต้องไม่หลงในรมของสมาธิคือฌานสมาบัติที่เรียกว่ารูปฌานและก็ไม่หลงในรูปฌานไม่มีการมานะทนองตนคำว่าท่านนองตนก็หมายความนี่ฉันเป็นครูนะฉันมีความรู้ใช้หลักวิชาการสอนนอกรีดนอกรอย เป็นการท่านนองไ่าฉันนี่แหละเป็นคนวิเศษนี่มันเป็นการสร้างความผิดร้อยเปอร์เซนต์เพราะการปฏิบัติกับปฏิยัติไม่เหมือนกันปฏิยัติหมายว่าการสอนนี่ความวิชาความรู้ทั่วๆไปไม่ใช่เวลาปฏิบัติต้องอิงเรื่องนั้นอิงเรื่องนี้เอาหลายๆอย่างเข้ามาสอน แต่เวลาปฏิบัติจริงๆเขารวบรัตัดอารมณ์ทั้งหมดจับจุดจุดเดียวคือระขันห้าให้ได้อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนท่านมีขีอนท่านอาท่านอะไรล่ะมีพระพุทธเจ้าทรงสอนเอาคท,ทุกทุกท่านก็นแล้วกันท่าน่าสอนตัดจุดแค่จุดเดียวคือว่าจงอย่าสนใจในรูป อย่างในท้ายมาหาตจิปฐานทั้งหมดจะลงท้ายว่าจงหยาสนใจกายภายในคือกายของเราอย่าสนใจกายภายนอกคือกายของบคลเอนให้ยาสนใจวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดให้วางอารมณ์เสียการสอนจริงๆก็สอนย่อให้สั้นดูแนวการสอนแนะนำของผู้จวดสมุประการเป็นเหตุ ยะได้สร้างกำลังใจกับบคุคคลผู้รับการปฏิบัติในบริการหนึ่งบักทัาปฏิบัติส่วนใหญ่บางทีไม่เคยปฏิบัติมาก่อนแล้วก็ต้องมาแบกของหนักเมื่อเด็กอุ้มช้างเราจะไปเร่งรัดตามกำลังใจนะั้นไม่ได้การเร่งรัดจงรู้ตัวว่าครูเลวนะและการอธิบายธรรมะนอกรีดนอกรอยสร้างความรำคาญให้บรรณักแก่นักปฏิบัติ ในบริการหนึ่งบางทีคนที่เข้ามาปฏิบัติเขมีความชํานาญอยู่แล้วมีการคล่องในธรรมะครูผู้สอนอาจจะมีธรรมะสู้เขาไม่ได้ก็ได้ในด้านปริยัติ <c oughs> ดังนั้นการอธิบายใดๆทั้งหมดไม่จําเป็นต้องมีในวันน่ารีดนอกรอยกว้างขวางไม่จําเป็นใช้อารมณ์เฉพาะการตัดขันห้าทรงศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น เทพหน้านี้ก็หมดเวลาฟังเทพหน้าต่อไป